ลูกมันช้า
พี่จินมันช้า
มันช้ามันช้า
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังเล่นนั้นได้เลย อันนี้นิดเดียวเอง
แต่อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะรุนแรงกว่านะโค้ง Slider
Slider น่ากลัวกว่าเยอะ
ใช่
หายไม่ได้ขึ้นเลย
จะได้ลงไปพร้อมกันไงถ้าลูกเขาเสีย
ที่จะกระโดดข้ามเนินนั้นไปไหมอ่ะ
เอาไปเอายัง
ยังเขายังไม่ลงเลยไม่ใช่เหรอ
ไปพร้อมกันดีกว่าไปพร้อมกัน
ใครอีกใครอีก
ตรงพี่แพนอีกอันหนึ่ง
พี่นะเอาพี่ไปดิ
พี่แพนดิพี่แพน
จินเร็ว
เอาให้ถึงนู่นเลยนะ
เอาพี่ก๊อฟไป
พี่เต๋าไม่เล่นอ่ะ
เอาพี่ก๊อฟนั่งลง
ว่าที่กูเหนื่อย
ไม่ได้เหนื่อย
เนี่ยตอนเดินขึ้นมาเนี่ยเหรอ
กูเหนื่อยจนไอ้
เดี๋ยวก้าวขึ้นเดี๋ยวก้าวขึ้นแล้วลงเลยทำไงอ่ะ
เอาพี่จินน่าจะลงไปถึงแค่เหลี่ยมนี้พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟหลบนะมันเร็วนะตรงเนี้ย
เอาขาลงไป
มองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสาม
ไปไปย่างไปย่างหนึ่งต้องเอาขาขึ้นเปล่าบอกพี่จิน
จะสะดุดปะเนี่ย
หนึ่งสองสามไป
เป็นไรปะวะ เป็นไรปะวะ
ได้มาได้มา งานถ่ายได้มา
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายได้มาจอ
เดี๋ยวเมื่อกี้มัน
เสียงเขาไปเสยพี่มากเลย
กูก็กูเห็นภาพกีฬามันๆอยู่เลยที่แบบว่า
กลัวมันกลับ
เหมือนภาพ slow motion อ่ะ
เฮ้ยเสียวอ่ะ พี่จินกล้าเหรอเนี่ย
ความหลอนเริ่มเข้ามาแล้ว
ไม่กลับด้านยังไงจะทำยังไง
เฮ้ยผมยังไม่กลับด้านเลย
ทำไมของพี่แพนเรามันกลับ
ทำไมของแพนเป็นยังไง
เออล้อมันเป็นกัน
มันสงสัยมันติดดินแถวเนี้ย
มันขวางมั้งครับ ตอนไหลลงคว้าล้อมขวาง
เจ็บเปล่าพี่
เจ็บดิ
เป็นไงบ้าง โอ้ยเสื้อเป็นรอยเลย
เจ็บของหมดหมุนเอา
สวยมากจริงอ่ะ
ก๊อกมันถ่ายได้
เสื้อลงมาเลย
สวยมาก
เปียกด้วย
ทุกคนเอาตูดลงแต่พี่เอาหัวลง
พี่หมุนตรงเนี้ย แล้วเราอยู่ข้างๆด้วย
เราไม่เอียงด้วยนะ
อ่ะกลับหลังหลังด้วย
เอามาเล่นเล่นสเก็ตบอร์ด
เราอยู่ข้างๆด้วยแล้วก็เสียงเขาไป
สเก็ตบอร์ดแล้วพลิกตัวอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่หนักครับ อันนี้หนักกว่าอีกเนี่ยหนักกว่า
และจังหวะที่ทุกคนทุกคนลงเอาหน้าลงอันนี้
กูหันไปมองด้านข้าง
เหมือนกันผมอยู่แค่
ภาพอะไร
อ๋ออันนี้มันเป็นล้อแบบนี้ไง
แต่เมื่อกี้พี่ก็เล่นอย่างนี้นะ
เป็นอย่างไง
เฮ้ยล้อมันล้อมันเบาด้วยแหละ
ไม่อยู่ฝั่งนี้ไหม
พี่จีนกลัว
กูไม่เล่นแล้ว
ไม่ คนอื่นเขาฝั่งนี้ดีกว่านี่
คนอื่นเขาไม่เป็นแบบนี้
แต่พี่แพนน่ะไม่เป็น เฮ้ย
นี่อันนี้ล้อไม่บิดแน่นอน
ไม่ผมก็ตั้งใจนึกว่าพี่เล่นเพราะว่าพี่กลับหลังแบบนั่งยิ้มอยู่ไงนั่งยิ้มอยู่ไง
บ้านนั่งแบบเหี้ยอะไรวะ
เบรกก็เบรกไม่ได้เลยนะ หมุนมันจะเบรกยังไงวะอยู่ข้างหลัง
เหนือเหนือเหนือ
ก็เลยนึกว่าตั้งใจทำ
เล่นท่าด้วยเอามือข้างบน จะเบรกไม่ได้ด้วย
ไอ้เล่นเต้
ขอแน่นมาก
มันจะ advance เกินไปเปล่าเล่นครั้งแรกแล้ว
กูว่าทำไมมัน
กลับหลังตีลังกาด้วย
พี่เจนไป
เอาละพี่จินรอดูพี่จิน
เอาเราไม่ลงพร้อมกันเหรอ
พี่แพนคงไม่ลงแล้วแหละ
ก็ไม่ลงรอบนะ
ไม่เอาลงคนเดียวเหงาลงเป็นเพื่อนกัน
ไม่มีอะไรเราไม่นะอะไรกันงานไง ถ้าลงพร้อมกันมันไม่ได้ช่วยไม่ทัน
ไม่เป็นไรลงแค่สี่คนเอง เร็วเร็วเร็ว
เอาลงมาด้วย
พี่น้าไงพี่น้าหนึ่งตอนลงไม่เท่าไหร่แต่ตอนขึ้นเหนื่อยมาก
ต้องอาบน้ำใหม่ด้วย
โอ้
กระปุกนะไม่ต้องหรอก
อาบไปเท่านั้นใช่ไหมพี่
คนแม่งสกปรกนะนี่นะ
จิตใจอะจิตใจมันไม่เกี่ยวว่าวะพี่นะ นี่มันร่างกายว่าวะพี่นะ เราจิตใจสกปรกอย่างเดียว